สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนการ เรื่อง การหาตัวร่วมที่มากที่สุดหรือหรมนะครับ คลิป ก่อนหน้านี้นะครับ พี่ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับ ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบนะครับ จะสังเกตว่าพี่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากในเรื่องของการตัวประกอบและการแยกตัวประกอบ ถามว่าเรียนไปเพื่ออะไรครับ ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบ เรียนไปเพื่ออะไรครับ ไอ้3เรื่องที่พี่ใช้เวลานานมากสอนน้องๆนะครับเป็นพื้นฐานนะครับ เพื่อเรียนเพื่อที่จะมาหาเนี่ยครับ หรมครับ แล้วก็หาเนี่ยครับครนหรมกับครนครับง่ายมากครับใช้เวลาไม่เยอะแต่ น้องต้องมีพื้นฐานในเรื่อง 1.1 ก่อนนะครับ ถ้าน้องมีพื้นฐานดีแล้วเรื่องหรมและครนจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และถามว่าหรมกับครนเรียนไปเพื่ออะไรครับ เนี่ยครับสองเรื่องนี้นะครับเรียนไปเพื่อที่ เราจะเอาสองเรื่องนี้นะครับมาแก้โจทย์ปัญหาครับ หรมและครนไม่ยากนะครับแต่โจทย์ปัญหาเนี่ยครับคือจะยาก โอเค มองเห็นภาพรวมนะครับ ทีนี้การหาหรมเนี่ยครับมันมีด้วยกัน3วิธี คือ 1. การหาตัวร่วม 2. การแยกตัวประกอบ 3. การตั้งหาร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาหรมโดยการหาตัวร่วมนะครับ ถามว่า3วิธีนี้ใช้วิธีไหน ก็ได้นะครับได้เหมือนกันหมดแต่ว่า มันจะมีวิธีหนึ่งคือตัวนี้ครับการแยกตัวประกอบ พี่แนะนำแต่ว่า วิธีอื่นน้องก็ต้องทำเป็นด้วยนะครับ มาเรียนกันเลยการหาหรมโดยการหาตัวร่วม ก่อนจะไปก็หาหรมนะครับ หรมย่อมาจากอะไร หรมนะครับย่อมาจาก หารร่วมมากครับ หารน้องๆรู้จักอยู่แล้วการหารก็คือการแบ่ง ตัวอย่างนักเรียนชั้นป.6 ห้อง A นะครับ มีนักเรียน 12 คน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ได้กลุ่มละกี่คน น้องๆก็เอาคิดยังไงครับ น้องๆก็12 คนนะครับ มาหารเป็น 3 กลุ่มใช่ไหมครับ 3 4 12 เพราะฉะนั้นได้กลุ่มละ 4 คนใช่ไหมครับ ที่น้องๆเคยเรียนมา ต่อไป ทีนี้ ตัวหารร่วม คืออะไร ยังไม่ใช่หารร่วมมากนะครับ ตัวหารร่วม หารร่วมคืออะไร หารร่วม ก็คือน้องๆจำวิธีการแยกตัวประกอบของ บทที่แล้วได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ จงหาตัวประกอบครับ พูดผิด <laughs> จงหาตัวประกอบครับ หาตัวประกอบของ 12 และ 16 และ เราจะหาตัวหารร่วมนะครับ มันคืออะไร เดี๋ยวน้องมาดูกัน 12 มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ 12 มีตัวประกอบอะไรบ้าง 1 12 2 มันชิดเกินไป เขียนไม่ติด 12 มี 1 กับ 12 นะครับ แล้วก็ 2 กับ 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 3 กับ 4 ใช่ไหมครับ ตัวประกอบของ 12 ก็คือมี 1 2 3 4 6 12 ใช่ไหมครับ ต่อไป 16 ครับ 16 มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ 16 มี 1 16 2 8 3ไม่ได้4โอเค4 4 16ครับ4เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ16มี1 2 4 8แล้วก็16นะครับ พอเราหาตัวประกอบของ12และ16แล้วทีนี้เราจะมาหาตัวหารร่วมกันนะครับ ตัวหารร่วมของ12และ16มีอะไรบ้างดูตัวที่เหมือนกันครับ2เหมือนกัน หมายความว่าไงครับตัวหารร่วม2ก็คือหมายความว่า2หารได้ทั้ง12แล้วก็หารได้ทั้ง16ครับ2หาร12ได้6 2หาร16ได้8นอกจาก2แล้วมีตัวหารร่วมอะไรอีกครับ4ครับ4มี2แล้วก็มี4อะไรเหมือนอะไรอีกครับที่เหมือนกัน ไม่มีแล้วครับเพราะฉะนั้นตัวหารร่วม นะครับ หารร่วมเฉยๆนะครับ คือ2กับ4ครับ อันนี้คือความหมายของตัวหารร่วม ต่อไป แล้วหารร่วมมากล่ะ หารร่วมมาก ก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุด เมื่อกี้เราหาแล้ว ว่าตัวหารร่วม มี2ตัว คือ2และ4หารร่วม เท่ากับ2และ4ทีนี้เขาให้หาหารร่วมมาก มากก็คือมากที่สุดครับ ใน2ตัวนี้ครับ ตัวไหนมากที่สุดครับ4ครับ หรม เท่ากับ4นั่นเอง เป็นไงครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องมีพื้นฐานมาจาก การหาตัวประกอบนะครับ น้องก็จะทำได้นะครับหรม เราลองมาดูตัวอย่างกัน จงหาหรมของ8 10และ26 8เริ่มที่8ก่อนนะครับ8มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 2 4ใช่ไหมครับ แล้วก็8 10มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 2 5แล้วก็10ใช่ไหมครับ ต่อไป26มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 26 2 13 13เป็น จำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ26มี1 2 13 26ทีนี้ เขาให้หาหรม น้องๆก็ดูครับ ทั้ง3ตัวเนี่ย ของตัวประกอบของแต่ละตัวมีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ นี่เลยตัวแรก2ครับ นอกจาก2แล้วมีอะไรอีกครับ ติ๊กตอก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 1ไม่นับนะครับ1ไม่เอา ติ๊กตอกติ๊กตอก นอกจาก2แล้วมีอะไรครับ4 5 8 10 13 16ไม่มีอะไรซ้ำกันเลยทั้ง3ตัวเพราะฉะนั้น หรม เท่ากับ2ครับ หมายความว่า2ตัวนี้นะครับ สามารถหารได้ทั้งเนี่ยครับหารได้ทั้ง8หารได้ทั้ง10และหารได้ทั้ง26ครับ ตัวหารร่วมที่มากที่สุด นะครับพอจะเข้าใจนะครับ ดูข้อต่อไปกันเลย จงหาหรมของ4และ15ตัวประกอบของ4มีอะไรบ้างครับ1 2 4หมดแล้ว15มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 3 5 15ถูกไหมครับ หมดแล้วมีอะไรอีกไหมไม่มี ทีนี้ ที่เมื่อกี้พี่บอกว่า1ไม่เอาเพราะอะไร1ไม่เอาเพราะว่าเรามี2เรามี2อยู่แล้ว1เลยไม่เอาแต่ข้อนี้ เห็นไหมครับ มีอะไรที่ซ้ำกันบ้างครับมีแต่1ครับ 2 3 4 5 15ไม่ซ้ำกันเลยเพราะฉะนั้นหรม เท่ากับ1ครับ หมายความว่าไงครับหรมเท่ากับ1หมายความว่า ไม่มีจำนวน นับใดๆที่หารได้ทั้ง4และ15ลงตัว ใน เวลาเดียวกันนอกจาก1 1เพราะ1หารได้ทุกจำนวนอยู่แล้ว1หารได้ ทั้ง4 1หาร4ก็ได้1หาร15ก็ได้1หารได้ทุกจำนวน นับ เพราะฉะนั้นหรมข้อนี้ก็คือ1ครับ ข้อต่อไป จงหาหรมของ18และ30แยกตัวประกอบเลยครับ18 1 18 2 9 3 6 4 4กับ5ได้ไหมครับ4หาร18ไม่ได้4 4 16 4 5 10 5ก็ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ18มี1 2 3 6 9 18ครับ1 2 3 6 9 18ต่อไป ตัวประกอบของ30ครับ1 30 2 15 3 10 4 7 28 48 2 2 4ไม่ได้ต่อไป5 5 5 25 6 6ครับ6 5 6โอเคตรงนี้ไม่มีแล้ว ระหว่าง5กับ6ไม่มีจำนวนอะไรแล้วเพราะฉะนั้นตัวประกอบ ของ30มี1 2 3 5 1 2 3 5 6 10 15และ30หรมคืออะไรครับ ดูก่อนเลย 1 ไม่ต้องเอา 2 3 ตัวที่เหมือนกันนะครับ 6 มีอะไรครับที่เหมือนกัน 9 10 15 18 30 ไม่มีตัวอะไรที่เหมือนกันแล้ว ตัวหารร่วมมี 3 ตัวนะครับ มี 2 มี 3 มี 6 และตัวหารร่วมที่มากที่สุดคือ 6 ครับ หมายความว่า 6 หารได้ทั้ง 30 ลงตัวและหารได้ทั้ง 18 ลงตัวจริงไหมครับ 6 38 6 5 30 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหรมของ 18 และ 30 คือ 6 ครับ 6 เป็นคำตอบ ต่อไป 75 75 มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ เห็นไหมครับ เรื่องที่เราเรียนมาแล้วทั้งนั้นเลย ก่อนหน้านี้ น้องต้องทำให้คล่องนะครับ 1 75 2 ไม่ได้ 3 25 5 4 ไม่ได้ 5 5 1 5 7เหลือ5เหลือ2 5 5 25 15 ต่อไปมีอะไรครับ 6 62 เป็น 72 ก็ไม่ได้ 7 7 7 4 70 เป็น 70 71 เป็น 77 7 ไม่ได้ 8 8 6 4 8 8 7 5 6 8 8 6 4 8 9 72 ไม่ได้ 9 9 8 72 ก็ไม่ได้ 10 ก็ไม่ได้ 11 7 77 ก็ไม่ได้ 12 5 6 42 6 72 ไม่ได้ 13 5 6 15 13 6 78 ไม่ได้ 14 5 70 ก็ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นหมดแล้วครับ 6 ถึง 14 ไม่มีตัวไหนหารได้แล้ว สรุป 75 มี 1 3 5 15 25 75 ต่อไป ตัวประกอบของ 105 ครับ มีอะไรบ้างครับ 1กับตัวมันเอง2ไม่ได้3ได้ครับเพราะ1บวก0บวก5ได้6 3หาร6ลงตัวเพราะฉะนั้น3หาร105ได้ครับ 3 3 9เหลือเศษ1 3 5 15 3คูณ35ได้105ครับต่อไป4ไม่ได้ต่อไป5 5 2 10 5 1 5หมดยังครับ6 7 6 6 1 6เหลือเศษ4 6 7 4 12ไม่ได้ครับ7 7 1 7เหลือเศษ3 7ได้นะครับ7 1 7 10ลบ7เหลือ3 7 5 7 5 35 8 8 1 8เหลือเศษ2 8 3 24ไม่ได้ครับ9 1 9 9 2 18ก็ไม่ได้10ก็ไม่ได้11 11 10เป็น110ไม่ได้12 5 6 10 12 9 108ก็ไม่ได้13 13 5 6 15 13 6 78 13 7 91 13 804ไม่ได้14ก็ไม่ได้14 14ได้ไหมครับ14คูณ7 7 4 28 18ทด2 7 1 7 98 98บวกอีก14 2ทด1 9 4 11เป็น112ก็ไม่ได้ครับ14ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น8ถึง14ไม่มีอะไรหารได้แล้ว หมดแค่นี้ครับ1 3 5 7 1 3 5 7 15 21 35 105ครบไหม15 7 105 21 505 35คูณ305โอเคครบ อ่ะหอรมอ หอรมอคืออะไรครับ มีที่เหมือนกันมี3มี5มี15 21 25 35 7 505 ไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นหรม มี คือ15ครับ เห็นไหมครับหมายความว่า15หารได้ทั้ง75และ15หารได้ทั้ง105ต่อไป ข้อ4 8ตัวประกอบของ8มี1 2 4 8 20ตัวประกอบมี1 2 4 5 10 20 28มี1 2 4 3 9 27ไม่ได้4 5 5ไม่ได้6 6 6 4 24 6 5 30ไม่ได้เพราะฉะนั้นหมดแล้วครับ4คูณ7ได้28 14คูณ2ได้28แล้วก็28คูณ1ได้28ดูครับหรมคืออะไรครับ ที่ซ้ำกัน3ตัวมี2มี4หมดแล้วครับ มีแค่2ตัวที่เป็นตัวหารร่วมเพราะฉะนั้นหรมคือ4ครับ4หารได้ทั้ง8 4หารได้ทั้ง20แล้วก็4หารได้ทั้ง28นะเช็ค ตอนทำเสร็จก็เช็คนิดนึงก็ดีนะครับเพื่อความถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ4ครับ ต่อไป14ครับ มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 2 3ได้ไหม3ไม่ได้4ไม่ได้5ไม่ได้6ไม่ได้7หมดแล้วครับมีแค่นี้2คูณ7แล้วก็14ครับ25มีตัวประกอบอะไรบ้างครับ1 5 25ครับเพราะ5คูณ5และ25มีตัวประกอบ3จำนวนครับ ต่อไป26 1 2 2คูณ13 13เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรอีกแล้ว แล้วก็26หรมคือ หรมคืออะไรครับ น้องๆจะเห็นว่า ตัวที่ซ้ำกันอ่ะ3จำนวนอ่ะมีแต่1มีแต่1แต่ มี2ครับ ซ้ำกันแค่2จำนวน ไม่ได้นะครับ2ตัวก็ไม่ได้ครับหรมนะครับ หรมซ้ำกัน2ตัวก็ไม่ได้ ต้องซ้ำกัน3ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นหรมข้อนี้คือ1ครับ หมายความว่าไม่มีจำนวนนับใดๆไปหารได้ทั้ง3ตัวนี้ลงตัวนอกจาก1เท่านั้นครับ ต่อไป ตัวประกอบของ35มี1 2ไม่ได้3ไม่ได้4ไม่ได้5 6ไม่ได้7 5คูณ7ได้35เป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งคู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแล้วนอกจาก1กับ ตัวมันเอง แล้วก็5คูณ7นั่นเองครับ ต่อไป49 49เกิดจาก7คูณ7ครับเพราะฉะนั้นหรมก็คือไม่ใช่ตัวประกอบก็คือมี1มี7แล้วก็49ครับ แค่นี้ครับ3ตัว ต่อไป56 56มี1กับตัวมันเอง2ครับเป็นเลขคู่คูณ28 3ได้ไหมครับ5บวก6เป็น11 3หา11ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้น3หาร56ไม่ได้ ต่อไป4ครับ4ได้4 1 4 4 4 16 5ไม่ได้6ได้ไหม6ก็ไม่ได้7ครับ7คูณอะไรครับ7คูณ8หมดแล้วเพราะว่าระหว่าง7กับ8ไม่มีจำนวนอะไรแล้วเพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ56มี1 2 4 7 1 2 4 7 8 14 14แล้วก็28แล้วก็56 28 56อ่ะ มีอะไรซ้ำกันครับ3ตัว มีนี่ครับ มีอะไรครับ 1 ไม่เอา มี 7 ซ้ำกัน 2 ตัวไม่เอา 2 ไม่ได้ 4 ไม่ได้ 5 ไม่ได้ 8 ไม่ได้ 14 ไม่ได้ 28 ไม่ได้ 3 5 4 9 6 ไม่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้นหรม คือ 7 ครับ 7 หารได้ทั้ง 35 หารได้ทั้ง 49 และหารได้ทั้ง 56 ลงตัว หมดแล้วครับ เป็นไงบ้างครับหรม ง่ายมากเลยครับ ง่ายใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าน้อง มีพื้นฐานเรื่องการแยกตัวประกอบการหาตัวประกอบ ดีแล้ว หรมก็เป็นเรื่องง่าย มากๆเลยครับ คลิปนี้ก็เป็นการหาหรมโดยการหาตัวร่วมนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ